ตั้งนโมสามจบต่อด้วยคาทางบูชาหลวงพอ่อนิมนต์เรียนชนะจนขึ้นขอสวมเลดพันล้านที่ขอมือขวาปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบางนะให้สมคำว่าสิทธิหลวงพ่อรู้